อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสอง แบบฝึกหัด สามจุดสอง หน้า หนึ่งร้อยสอง เป็นเรื่อง การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด เรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นคำว่าเชิงเส้นก็คือเรียงของนั้นในแนวเส้นตรง โดยที่สิ่งของเหล่านั้นแตกต่างกันทั้งหมด โจทย์มัน มันอาจจะทำได้หลายๆวิธี บางครั้งก็ไม่ต้องใช้สูตรนี้ก็ได้ ไปใช้หลักการบวกหลักการคูณก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนเจอโจทย์ตัดสินใจดีๆว่าจะใช้วิธีไหน แต่ไม่ว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ตามคำตอบมันจะออกมาเท่ากัน อ่ะ อันนี้เราก็จะแบ่งเป็น สอง สูตร สอง หัวข้อด้วยกัน อันแรกก็คือถ้ามีสิ่งของอยู่ n สิ่ง อย่าลืมว่าสิ่งของเหล่านั้นแตกต่างกันทั้งหมด นำมาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น หรือเรียงเป็นเส้นตรง คราวละ n สิ่ง ก็คือมีกี่ อ่ะ สมมติมี สี่ อย่าง ก็เอามาเรียงทั้งหมดเลย สี่ อย่างนะคะจำนวนวิธีทั้งหมดก็จะเป็น พี เอ็น เอ็น ได้ออกมาเป็น n factorial วิธี ไอ้ n factorial ฟังมาแล้วนะคะ ไอ้เจ้า factorial นี่อ่ะอย่างเช่น สี่ factorial ต่อไปนี้เราจะพูดสั้นๆว่า สี่ fact สี่ fact ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ถ้า เก้า fact ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง แต่มันมีพิเศษอยู่ตรงที่ว่าอยากหยุดเมื่อไหร่เราหยุดได้ อย่างเช่น เก้า fact เนี่ยเราเขียนแค่ เก้าคูณแปดคูณเจ็ด fact ก็ได้ นะ สิบแปด fact หนูเขียนว่า สิบแปดคูณสิบเจ็ดคูณสิบหกคูณสิบห้า fact ก็ได้ อ่ะ ต่อไปอันที่สองค่ะ อันที่สอง ในการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดแบบที่สองก็คือ ถ้าเรามีสิ่งของอยู่ n สิ่งแต่เอามาวางเรียงคราวละ r สิ่ง อย่างเช่นมีธงอยู่ สิบ ผืน สิบ ผืนนี้ไม่เหมือนกันเลย แต่เอามาวางเรียงแค่ สี่ ผืน ไม่ได้วางทั้ง สิบ เพราะฉะนั้น n ก็คือ สิบ r ก็คือ สี่ นะคะ สูตรก็จะเป็น p p นี่ย่อมาจากภาษาอังกฤษคำว่า permutation แปลว่าการเรียงสับเปลี่ยน มีสิ่งของอยู่ n สิ่ง เอามาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น โดยที่สิ่งของนั้นแตกต่างกันทั้งหมด คราวละ r สิ่งก็จะได้เป็น n factorial หารด้วย n ลบ r factorial และในที่นี้เราเป็นข้อตกลง ศูนย์ factorial มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เป็นข้อตกลงนะคะ ศูนย์ factorial มีค่าเท่ากับ หนึ่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ สอง สูตรนี้ในการทำแบบฝึกหัด สามจุดสอง หน้า หนึ่งร้อย สอง โดยบางครั้งเนี่ยครูอาจจะบอกว่าอ่ามันอาจจะมีวิธีใช้หลักการคูณก็ได้ หรือจะไปใช้เขียนแผนภาพก็ได้ มาดูข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งอยู่หน้าหนึ่งร้อยสองค่ะ ข้อหนึ่ง โจทย์บอกว่ามีหนังสือคณิตศาสตร์ ที่แตกต่างกันสองเล่ม นะเขาบอกแตกต่างคณิตศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันเลยหรือแตกต่างกันเนี่ยอยู่สองเล่ม หนังสือภาษาไทยแตกต่างกันสามเล่ม และหนังสือภาษาอังกฤษแตกต่างกันสี่เล่มเราก็รวมแล้วนะคะเป็นเก้าเล่มรวมในใจเขาไม่บอกรวมเองได้คณิตไม่เหมือนกันสองภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสี่ภาษาไทยสามรวมแล้วเก้าเล่ม นำหนังสือทั้งหมดนี้มาทำอะไร มาวางเรียงบนชั้นหนังสือชั้นหนึ่งวางชั้นเดียวชั้นหนังสือก็คงเป็นเส้นตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีเก้าเล่มเอามาวางทั้งหมดเก้าเล่มก็เลยได้เก้า factorial วิธี นะมีเก้าเล่มเอามาวางเลยทั้งหมดเก้าเล่มเก้า factorial ก็เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช้เครื่องคิดเลขคูณ ได้มาเป็น สามแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ วิธี ต่อไปในข้อที่สองต่อเลยนะคะข้อที่สองนี้ เขาให้นักเรียนคำนวณโดยใช้สูตรเนี่ยสูตรอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะสูตรอยู่นี่เพราะฉะนั้น P ของแปดกับสี่ก็คือมีสิ่งของอยู่แปดชิ้นที่แตกต่างกันทั้งหมดแต่เอามาเรียงในแนวเส้นตรงคราวละสี่ชิ้นเพราะฉะนั้นก็ได้เป็นแปด fac หารด้วยแปดลบสี่ fac ก็จะได้เป็นแปด fac ข้างบนเศษคือแปด fac แปดลบสี่ก็เหลือสี่ fac จากนั้นนักเรียนก็แตกแปด fac ค่ะออกเป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ fac แค่นั้นเพราะว่าจะได้ตัด นะสี่ fac หารด้วยสี่ fac ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่แปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าได้หนึ่งร้อยเอ้ยโทษ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นั่นคือคำตอบ ต่อไปก็ ข้อสอง ข้อสอง P ของอะไรเอ่ย P ของสิบสอง มีสิ่งของสิบอย่างเอามาวางเรียง สับเปลี่ยนเชิงเส้นในแนวเส้นตรงสิ่งของแตกต่างกันทั้งหมดมาวางคราวละสองอย่างเพราะฉะนั้นก็เป็นสิบ fac หารด้วยสิบลบสอง fac สิบ fac เท่าเดิมสิบลบสองเหลือแปด fac จากนั้นนักเรียนก็แตกสิบ fac ออกเป็นสิบคูณเก้าคูณแปด fac ข้างล่างมีแปด fac ตัดกันเหลือสิบคูณเก้าได้เก้าสิบ โอเคค่ะข้อที่สามนะคะ P ของห้าห้า P ห้าห้า มีสิ่งของห้าอย่าง เอามาวางเรียงทีละห้าอย่างซึ่งเรารู้คำตอบแล้วมันได้ห้า fac มีมีห้าวางห้าได้ห้า fac แต่ถ้าเกิดจะเข้าสูตรก็ห้า fac หารด้วยห้าลบห้า fac ห้าลบห้าได้ศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นศูนย์ fac แต่เรามีข้อตกลงไว้ว่าศูนย์ fac เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เหลือห้า fac หารด้วยศูนย์ fac คือห้า fac ก็ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นสุดท้ายค่ะข้อที่สี่ เจ็ด ศูนย์มีสิ่งของ เจ็ดสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมดไม่ได้เอามาทำอะไรเลย มางมันไม่เฉยๆมันจะเหลือหนึ่งวิธีเท่านั้นค่ะ เจ็ดลบศูนย์ได้เจ็ดเนาะเจ็ด fac หารเจ็ด fac ได้หนึ่งค่ะมีสิ่งของอยู่แต่ไม่ได้มาทำอะไรเลยมันก็ได้มีหนึ่งวิธีคือวิธีที่ไม่ทำอะไรเลยนั่นเองอ่ะโอเคแบบฝึกหัด สามจุดสอง หน้าหนึ่งร้อยสองเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด ข้อหนึ่งและข้อสอง